ชิด
อันนี้ชัดกว่าไหมครับ ไม่มีใครช่วยตอบเลยนะฮะ เอาเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะร้องได้แล้วกันนะครับถ้านึกถึงหน้าผมนะฮะ โอ้โหไม่เซอร์ไพรส์เลยอะ แค่ชอบ มือเอามือ ระหว่างนี้สามารถเดินไปหยอดตังค์ได้นะครับช่วยกันบริจาคทำบุญครับ
จริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย
เตรียมนะครับเตรียมนะครับตอนนี้กล่องกำลังเริ่มไปนะฮะ ครับพี่โก้
เมื่อเช้าเธอคงได้ยินอะไร ไว้ แล้ววันดีเวลาไปไหนไป
เปิด
รถฉัน
กล่องกีตาร์
ไว้นอนเธอ
วางไม่ขึ้นหน่อย
นอนเร็ว
ใส่มาครับใส่มาฮะ
ขอเสียงแฟนคลับ AF4 เยอะเยอะไป ว่า คิดถึงฉันไหมคนดีว่า
พี่เกียรติร้องแล้วช่วยร้องหน่อย เอาอีกครับเอาอีก
ฉันไม่เคยลืม ใจ คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง ฉันไม่กัน รอไหม อยู่ไม่นอนพักดี ฉันไหมเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า ช่วงนี้ขอเสียงให้ต้นหน่อยครับ
ทำอะไรแล้วเนี่ย
คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงเธอไหมขอมา ฉันดังๆก็รู้ไปความทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหม
พี่นัทพี่นัท
นะฮะ
พี่นัทนี่ผมอยู่ข้างหน้านี่
อยู่ไหนพี่โจอยู่ไหน
ประกาศหน่อยกล่องอยู่ตรงนี้แล้วกล่องอยู่ตรงนี้
ตรงนั้นนะฮะ
กล่องบริจาคอยู่ตรงนู้นนะครับ
เผื่อรอบนอกเข้ามาไม่ถึงนะครับ
ร่วมบริจาคเพื่อคนตาบอดนะครับ
ใครอยากบริจาคนะครับ
ตอนนี้ยอดของเราก็ประมาณ 54,000 แล้วนะครับ
โอ๊ยตายละ เดี๋ยวต้องถอดเสื้อแล้วเดี๋ยว
แล้วก็จะชะลอเราเนี่ยค่อยๆทยอยกันมาร่วมบริจาคได้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่หยอดไปแล้วด้วยนะครับ
ครับผม
ฮะวันนี้เราก็
วันนี้บรรยากาศอบอุ่นนะฮะ
บรรยากาศอบอุ่นขอชี้แจงก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับ
เรื่องมือคลิปมือกล้องทั้งหลายนะครับวันนี้เยอะมากเลย อาจจะมีบางเพลงนะครับที่ ติดลิขสิทธิ์นะเป็นเพลงของนอกค่ายนะฮะ
ถ้าไม่ใช่แกมมี่เนี่ย ดูแต่ตาก็พอนะฮะ
ใช่เพราะว่า
ซึมซับความรู้สึกให้เต็มที่นะครับวางกล้องลงนะฮะ
วันนี้เรามา entertain สร้างความสุขกับทุกคนมันอาจจะมีเพลงบางเพลงที่เราอาจไม่ได้ขอลิขสิทธิ์นั่นเองพูดง่ายๆนะครับเราไม่อยากเก็บตังค์โดนเก็บตังค์ทีหลังนะฮะอาจจะไม่คุ้มกัน
ครับ ไม่แต่วันนี้เป็นงานบุญเขาคงไม่ใจร้ายหรอกเนาะ
ก็ไม่แน่เราก็ต้องกันเราต้องกันไว้ก่อนที่
เอาเหรอ
ฝากความร่วมมือทุกคนด้วยไปดูกันเองได้โอเคแชร์กันดู 2-3 ครั้งได้นะฮะแต่อย่าไปโพสต์ลงที่ไหนนะฮะแค่นั้นเองโอเค
กองของเรากลับมาที่เดิมแล้วนะครับ
ของแล้วครับตอนนี้ครับเครื่องเราสแกนยอดนะฮะ
ครับผม
โอ้โห
ประมาณ
แบงค์20ลืมเลย
ร้อยก็มี
แบงค์ร้อยก็มี
โอ้โหนับดูแล้วนะฮะ
โอเคแบงค์กาโม่ไม่มีนะไม่เอานะ
ความฝันแสนหนึ่งของทุกคนเนี่ยอยู่ห่างไกลมากเลยนะครับ
เอ้ยไม่แน่ไม่แน่
บิวมาแล้วใช่ไหมว่ายังไงไม่ถึงแสนพี่นัทไม่ถอดใช่ไหมครับ
ไม่ถอดแน่นอนฮะ
ยังยืนยันคำเดิม
ร่างกายเรามีค่านะฮะ
เออ
จะมาโชว์ฟรีๆอะไรไม่ได้
แต่ที่ confirm นี่คือ100,000ถอดแน่นอนใช่ไหมครับ
เกิดมาผ้าหลุดครับ
แม่ชอบคำนี้จริง
คนเขามีของก็ต้องโชว์ แล้วจะทักทายบัตร500เลยดิพี่
500นะครับ
คนนะฮะ
บนบาลคอนี่นะฮะ
พี่มีฝรั่งด้วยมีฝรั่งด้วย
Hey, what's up?
เอ้ย What's up?
Are you having a good time over there?
Yeah.
มีฝรั่งด้วยนะฮะ
This is a book, this is a book, okay?
ต้นแกอย่าดีกว่าขายหน้าเขาว่ะ
แล้วเขาจะ
นี่เขาไม่เหมือนไง
ร้องเพลงเถอะ นี่เพิ่งผ่านไปเพลงเดียวเองเวลาจะหมดแล้วเนี่ย
อันนี้เราจองสถานที่เขาไว้ถึงแค่5 โมงนะฮะแต่อ่ะเพลงพี่โจแล้วกันของเขา
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
พี่โจเลยแล้วกันเดี๋ยวจะวนสลับกันไปนะครับพี่โจเขา ตอนนี้นะครับขอเชิญทุกท่านเข้าอยู่ในช่วงของเพลงอินเตอร์โกอินเตอร์นะฮะเราเป็นศิลปินมาจากเกาหลีนะครับผม
ยังไงนะเตรียมไว้แล้ว
เพลงอะไรวะ
ผมยังไม่รู้เลย
ที่พี่ขอไปอ่ะ เป็นเพลงนี้เชื่อว่าทุกคน อาจจะเคยรู้จักจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะฮะ เพลงนี้เพราะมากครับเป็นเพลงช้าๆนะครับ
ใช่ครับดังมาจากเรื่องอะไรนะ
I'm fine thank you แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ Begin Again เคยดูบ้างฮะ Begin Again ไงที่ชื่อเพลงอะไรนะ Lost Star ที่ร้องว่าอยากจะเดินทางตามดาวสักทีเหรอ
ใช่
อันนั้น Lost Star
เอางี้ไปถือกล่องเนี่ย
เอาเป็นว่า ขอเสียงให้พี่โจกับมิวสิกหน่อยแล้วกันครับ
พี่บิว เต็มที่เลย ครับแอบเขินนิดนึงนะฮะผมร้องผิดอะไรก็ช่วยร้องแทนด้วยนะครับ
กล่องสายกำลังจะไปฝั่งนู้นนะฮะ